ง มื้อนี้ยายจิตแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อ แกงไก่ใส่ร่อนหรือว่าใส่วุ้นเส้นพี่น้องค่ะกินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินข้าวแลงกันพี่น้องค่ะมื้อนี้แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะหรือว่าแกงไก่ใส่ร่อนพี่น้องค่ะมากินนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆค่ะพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อหรือว่าแกงไก่ใส่บักเขือเนาะค่ะเนาะ แกงฮ้อนๆมาเลยค่ะพี่น้อง แกงปีกเด้อค่ะเด้อปีกไก่ค่ะใส่วุ้นเส้น อยากกินแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเหนียวนำพี่น้องเพื่อหิวข้าวเนาะมื้อนี้อยากกินเส้นพี่น้อง มาค่ะมา อือหือ อร่อยพี่น้องค่ะแซ่บ แต่ว่าฮ้อนพี่น้อง แกงแล้วใหม่ๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องควันห่วยๆอยู่พี่ มาคำอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานมาเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เฮ็ดงานมาคำอีกแล้วเมื่อย แกงไก่แซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้อยากกินเมนูเส้นพี่น้อง แกงไก่ใส่วุ้นเส้นหรือว่าต้มไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องค่ะ มันไก่ก็เลย โอ้ยฮ้อนมือเด้อค่ะเด้อถึงใส่มือเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ร้อนมากเลย โอ้ยเส้นกับพ่อเส้นพี่น้อง กระดูกเปื่อยออกเลยพี่น้อง เปื่อยเลยเด้อค่ะเด้อเปื่อยคาปากเลย อือหือ สุดยอด ต้มปีกไก่พี่น้อง อร่อยมาก วุ้นเส้นเหนียวดีดี มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อื้อหือ ไก่ก็เปื่อย อื้อหือ อร่อย ข้าวเหนียวกับนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ เราอยากกินเส้นมากกว่า เป็นเส้นดีๆ เห็นบ่เนี่ย ข่อยบ่ตัดเด้อพี่น้องค่ะ ข่อยบ่มักตัดนะ แกงวุ้นเส้นหรือขนมเส้น ข่อยบ่มักสั้นๆ ข่อยมักยาวๆ จั่งซี้เลยพี่น้อง ข่อยว่ามันแซ่บดี แกงไก่ใส่ร่อน หรือว่าวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง อื้อหือ อร่อย ก็ไก่เปื่อยมากพี่น้อง อื้อหือ ต้มละลายในปากเลย อื้อหือ มะเขือ มะเขือพ่อเอามาให้ หวานหวานกรอบกรอบพี่น้อง แกงแต่ไก่เลย อื้อหือ ซดน้ำก่อน แซ่บหลายลืมซดน้ำ อื้อหือ โอ้ย เฮ็ดคล้ายๆต้มเส้นเด้อพี่น้อง ก็แกงไก่ล่ะแต่เฮาใส่วุ้นเส้น แกงไก่ใส่มะเขือ แต่เฮาใส่วุ้นเส้น นี่ต้นมะเขือ มื้อนี้ขอเน้นเส้นจ้ะพี่น้องบ่ได้กินเส้นหลายมื้อแล้ว กินส้มตำหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ขอเน้นเส้นเด้อค่ะเด้อ ละลายในปาก มันฮ้อนเด้อพี่น้องขาบ่ได้เผ็ดเด้อแกงพอดีอยู่แต่มันฮ้อน แกงเผ็ดเอ้ยแกงร้อน ความเผ็ดคือพอดีแล้ว เป็นเส้นตลอดพี่น้อง มะเขือก็แซ่บ มะเขือหวานมาก สดๆจากสวน เก็บมาอาศัยเลยพี่น้องพอมาให้ อื้อหือ พุ้นน่ะ เปื่อย ไก่เปื่อยคามือเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด การันตีว่าแซ่บพี่น้องค่ะ